สวัสดีครับจากสวนลุงหมูประต้ยพันไม้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพรีออเดอร์นิดหนึ่งนะต้องบอกว่าพรีออเดอร์นะครับเพราะว่าสินค้าตัวนี้เราไม่ใช่ผู้จัดจําหน่ายผู้ผู้จัดจําหน่ายโดยตรงแต่เราคือผู้ใช้งานนะครับเราคือผู้ใช้งานวันนี้ก็จะเป็นหัวกวนยานะครับหัวกวนยาต้องบอกว่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเท้าความนิดนึงนะครับต้องบอกว่าสินทนระับสินนี้อันนี้ชิ้นนี้เราพรีออเดอร์นะครับสินค้าชิ้นนี้เราเป็นสินค้าพีออเดอร์คุณจะเห็นอยู่3ามสี่ตัวอยู่ในนี้นะที่ที่เราใช้จริงนะครับผมจะเท้าความนี้นะครับก่อนหน้านี้สักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมผมได้ไปดูงานที่เกษตรมานะครับแล้วก็ได้ไปเห็นสินค้าตัวหนึ่งเราเป็นผู้ใช้นะครับ ไปเห็นมานะครับผมก็เลยบอกว่าเอ้ยมันเจ๋งมากเลยนะแล้วประจบเหมาะกับนะที่ผมไปที่ร้านเคมีกเกษตรที่แถวสวนนะครับแล้วก็ไปคุยกันตอนผมซื้อยาไปพ่นทุเรียนเนาะเขาก็บอกเนี่ยผมเนี่ยใช้อย่างเงี้ยไม่เวิร์กเลยเนี่ยผมก็เลยผมใช้ไม้กวนเพราะใช้หัวแบบอย่างเงี้ยไม่เวิร์กเพราะเราเราอะใช้น้ําเยอะเราผสมที200ลิตร1000ลิตรนะครับในการพ่นยาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่ามันอย่างเงี้ยไม่เวิร์กเนี่ย เดี๋ยวผมเอาชุดนี้ออกไปก่อนนะครับเนี่ยถ้าทุกท่านเห็นในอินเทอร์เน็ตเนี่ยทุกท่านเห็นในอินเทอร์เน็ตนะครับทุกท่านก็เห็นหัวคนยาแบบนี้นะผมก็ซื้อมานะไม่ว่าจะเป็นหัวใบเหล็กเนี้ยเนี่ยยังเป็นสนิมอยู่เลยนะว่าผมผมก็ใช้งานจริงๆแล้วก็เป็นหัวที่เป็น,ปนพลาสติกแบบนี้นะครับก็เราเห็นโฆษณาเนะเราก็ลองดูนะแล้วก็พอดีมีเพื่อนสมาชิกที่เป็นกวนเดียวกันก็บอกจะลองมาใช้ผมบอกไม่ต้องใช้หรอกไม่เวิร์กไม่เวิร์กเพราะว่าเราใช้เยอะ เราใช้เยอะนะครับเมื่อเราใช้เยอะเนี่ยน้ำน้ำพันลรมันกลัวไม่ไหวหรือว่าคุณใช้ถังเล็กๆก็ได้คือเรื่องต้นเนี่ยเราจะใช้เป็นพวกหัวพ่นยาเป็นก็ว่าจะเป็นมอเตอร์หรือเป็นเป็นเครื่องยนต์นะครับที่เป็นแบบหัวพ่นยานะครับเป็นเครื่องพ่นยาที่แบบชาวสวนใช้เนาะใช้แบบเนี้ยนะครับไม่เวิร์กนะครับ เบื้องต้นแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะมีการช้าๆนะด้วยการทํางานของเรามันเราพ่นทีหลาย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 ,ลาย,ลาย,ลายสิบไลน์นะครับการกวนยาแต่ละทีมันช้าแล้วก็ความเข้ากันของยามันน้อยนะบางท่านก็ใช้มีไฟฟ้าก็ใช้แบบเดือดตูป้ปลานะครับแต่แล้วก็ต่อไปเนี่ยผมก็เรามาใช้หัวหัวแบบนี้ยที่เราใส่กบสายพ่นยาเนะแล้วก็จิ้มแล้วก็จิ้มไปในถังนะครับแล้วก็ต่อไม้อีกทีหนึง่งเพราะต่อไม้เนี่ยมันก็ใช้ได้ดีนะระดับหนึ่งนะครับแต่ นึกออกใช่ไหมคบว่าหัวพ่นยาเราจะมีหลายหัวนะเมื่อเปิดตัวนี้เข้าไปด้วยปื้ดเนี่ยแล้วก็พ่นยาเนี่ยปลายสายอีกข้างหนึ่งมันเบามันเบามันเบาปื๊บเมื่อเมื่อพ่นยามันเบาเนี่ยมันเท่ากับว่าเราเปิดได้แค่ครั้งเดียวในการที่ผสมยาแต่เราไม่สามารถที่จะเปิดมันได้ตลอดเวลาเพราะว่าการพ่นยาทําให้ยาปลายสายเนี่ยที่เราพ่นไปกับต้มทุเรียนมันเบาอันนี้ผมใครเข้ามาดูก็ดูเรื่องการพ่นยาครับอุปกรณ์ ตัวนี้ก็เอามาใช้ได้สักประมาณสักพักหนึ่งก็จะรู้สึงของวาปัญหาเพราะว่าผมก็รังหาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่อยู่ตอนนี้คือหัวพ่นยาหาเคมีกเกษตรหาทั่วไปนะครับก็อย่างเงี้ยก็แรงดีแต่เปิดพร้อมกับหัวพ่นยาไม่ได้เวลาอยู่ในถังไม่เวิร์กนะครับอย่างนี้กําลังของหัวพ่นยาก็เบาด้วยแล้วก็กวนยาไม่ได้ด้วยนะครับนี่แบบนี้ผมให้ดูก็อไรชิ้นนึงก็คือเป็นกวนไม้ก็ดีแต่ก็ช้า อันนี้ผมไปเห็นตัวมาตัวหนึ่งก็ไปคุยกับที่ร้านยามานะครับว่าเอ้ยเนี่ยผมไปเห็นตัวก็บอกเนี่ยมีตัวหนึ่งอาซาบาก็คุยกันผมก็บอกพี่สั่งไหมผมหน่อยพี่สั่งไหมผมหน่อยผมจะลองใช้อันนี้คือตัวที่สองที่ผมจะใช้นะตัวแรกผมใช้ไปแล้วผมมีถ่ายคลิปวิดีโอตอนผสมยาเนี่ยนะครับของเขาเป็นแบบนี้เดีย๋ยวรอสัญญาณนิดหนึ่นงของเขาหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยเป็นหัวเจ็ตนะครับใช้ไม่ได้ต่อกับไฟฟ้านะครับต่อกับหัวพ่นยาหัวพ่นยาแบบนี้ให้ดูมันมีคู่มือให้ ต่อตรงทางส่งเลยนะครับต่อตรงทางส่งเลยเนี่ยอาซาบานี่ไม่เอ็นเจแปนนะครับแบรนด์นี้เขามียี่ห้ออยู่แล้วแบรนด์นี้เขามียี่ห้ออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสินค้าที่หายากผมก็เลยมองว่าถ้ามันดีแล้วเรามีช่องทางที่จะจัดจาหน่ายต้องบอกว่าเขาขายตัวราคาพร้อมส่งนะครับตัวละ850บาทเขาขายตัวเนี้ยราคาพร้อมส่งเนี่ยตัวเนี้ย850บาทนี่คือราคาตลาดเลย แต่ผมบอกเลยว่าผมโพสไปแล้วผมจะขาย1,000บาทราคาพร้อมส่งเดี๋ยวจะมีค่าแพ็ค่าดนเนินการที่เราจะไปพีออเดอร์ให้เราจะบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับจากราคาที่เขาขายในตลาดที่850เราจะขาย1,000บาทสําหรับคนที่สนใจเพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้นะครับหาซื้อ,อยากจริงหาซื้อ,อยากจริงนะครับก็เปิดมาผมแกวปแล้วผมเปิดมาอย่างนี้นะมันก็จะเป็นหัวอย่างนี้นี่กล่องแบบนี้นะครับก็จะมีคู่มือให้แบบนี้แหละเขาจะมีหัวอยู่2แบบนี้นะครับเป็นหัว เป็นเหล็กอย่างดีนะครับเป็นเหล็กอย่างดีแต่นี้เราต้องมาประกอบเพิ่มนิดหน่อยนะครับมันจะมีรูด้านข้างเงี้ยนะรูด้านข้างแบบนี้ที่แบบมันจะดูดเวลาหัวมันฉีดเข้าไปนะมันจะดึงน้ําไปด้วยปลื้ดเนี่ยเข้าไปรูเนี้ยนะครับเพื่อทําให้มันเพิ่มแรงดันแรงส่งเข้าไปนะครับแรงส่งเข้าไปน้องมาถือกล้องให้พี่หน่อยเดี๋ยวผมให้น้องช่วยถือกล้องให้ผมเล่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบสองมือทุกท่านดูนะครับก็สิ้นส่วนในนี้สินส่วนในนี้ก็จะมีมีแบบเนี้ย อันนี้คือเขาก็คือต่อกับทางดูดของเราไอทางสายส่งของเรานะครับแล้วก็ชุดนี้เป็นชุดของเขายานขาดยานขาดนะครับนี่เนาะแกะเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมทางนี้มายืนทางนี้ <c oughs> อ่าเดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะครับพอดีน้องไม่มีสัญญาณอ่าผมไม่ดูบนมือเอามาใกล้ๆแบบนี้ ที่ที่ที่มันจะให้เลือกนะครับก็คือมีหัวแบบพ่นยา200กับพ่นยา200ลิตรกับพ่นยา1 0 0 0พันลิตรหัวไม่เท่ากัน <Okay. S 1> เห็นไหมตัวเนี้ยตรงมือผมข้างซ้ายเนี่ยหัวพันลิตรตัวเนี้ยสำหรับหัวน้ำา200ลิตรนะครับถ้าผมใช้พันลิตรผมปกติผมใช้พันลิตรอยู่ละนะครับผมก็หย่อนครั้งที่แล้วนะครับผมก็ใช้อย่างนี้ลองดูหย่อนเข้าไปเนาะหย่อนเข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณก็กดแล้วก็เขาจะมียางให้ คุณก็ใส่ยางนะครับยางอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ช่วยกดนิดนึงช่วยกดนิดนึงนะครับช่วยกดไงก็ได้ไปหาตัวช่วยกดนะครับให้มันลงแบงล่างให้มันลงไปนะครับให้มันลงไปตรงนี้ันจะเผลอทดนิดนึงนะครับให้มันลงไปกดให้มันไปกดตัวตัวที่เราใส่นะครับอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็ใช้ตัวนี้นะครับหมุนไขอันนี้คือผมใส่ที่หัวพันลิตรนะ หัวกวนยาพันลิตรนะครับก็เสร็จละก็เสร็จละนะครับแล้วเราก็เขามีแถมมาให้ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้อันนี้นี่ผมบอกเลยนะครับว่ามันดีมากสําหรับคนที่กําลังหาหัวกวนยานะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมใช้เนี่ยผมก็มองว่าถ้ามันดีเราควรบอกบอกกล่าวบอกกล่าวกับเพื่อนสมาชิกที่ที่สนใจและสั่งซื้อนะครับแบบนี้แล้วก็ขายเข้าไปขายเข้าไปแบบนี้นะ แล้วคุณก็เอาสายต่อ,อยาคุณมาใส่มันก็จะอยู่ท่านี้มันอยู่ท่านี้เวลาคุณใส่ปนอ,อ่พ่นยาเนี่ยครับเนี่ยไปใกล้คุณใส่ตรงทางดูดเอ,อ้ทางส่งนะครับไม่ได้ใส่ทางดูดคุณส่งทางส่งข้างหนึ่งแล้วก็มันก็จะกวนยาในลักษณะน,นี้พ่นยาดูดปืด๊ดกวนอยู่ในถังเลยกวนอยู่ในถังเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อดีที่ผมเทสแล้วนะข้อดีที่ผมใช้จริงๆนะก็คือคุณเปิดได้ในถังตลอดเวลาเลยถ้ามันแรงไปคุณก็หลี่หล,หลี่ตรงเนี้ยนะครับ แต่ปลายสายที่คุณพ่นยาน่ะแรงดันไม่ตกปลายสายอีกเส้นหนึ่งที่คุณเอาไปพ่นต้นไม้เนี่ยบนต้นทุเรียนเนี่ยแรงดันไม่ตกเพราะฉะนั้นเนี่ยยาที่เราผสมเนี่ยมันจะไม่นอนก้นมันจะไม่นอนก้นนะครับผมลองและก็ดูตามที่คู่มือเขาบอกนะครับเนี่ยสายพ่นยาต่ออีกข้างหนึ่งของปั๊มนะครับเนี่ยนะก็ใช้คําว่าเวิร์กมากเวิร์กมากนะครับคืออันนี้คู่มืออย่างนี้เลยคุณลองแคปเจอร์ดูแล้วกันนะ คุณแคปเจอร์ดูแล้วกันนะถ้าคุณสนใจตันนี้อาซาบานะครับแม็กอินเจแปนนี่ผมมาบอกของดีๆต้องบอกว่าผมขายเนี่ยผมไม่นี่นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าราคาตลาดที่ผมซื้อมานี่คือ850บาทเนี่ยผมซื้อชุดนี้มานี่คือ,คอมันเป็นของนําเข้าแล้วหัวถ้าคุณจะใส่หัว200คุณเก็บไว้คุณจะเอาไปใส่ถังสองร้อได้เพราะนั้นคุณ้าใช้ถังเล็กคุณใช้ได้อันนี้ผมเท่ากับผ่านถ,ถังพันลิตรผมก็มีสาย สายชุดหนึ่งก็ไปต่อเข้านะครับเนี่ยมันจะเป็นหัวอย่างนี้เวลาน้ามันเข้ามันน้ํามันพ่นเข้าไปใช่ไหมมันมีโพรงอยู่ตรงนี้สองข้างนะครับมันจะดูดเข้าไปด้วยปื้ดเข้าไปด้วยมันจะดูดปื้ดปลืดปื้ดพ่นไปด้วยดูดไปด้วยน้ำจะพ่งปี้ประมาณนี้เลยคือมันตรงนี้มันทําให้แรงดันไม่ตกตรงนี้มันทําให้แรงดันไม่ตกนะครับสินค้าเป็นสินค้าเกตเบรอินเจแอนอซาบานะครับเกตเบรอินเจแปนนะครับสินค้ามีน้ําหนัก สินค้ามีน้ำหนักนะครับแล้วก็ดีผมใช้มาแล้วพ่นไปแล้วต้องบอกว่ารอบที่แล้วใช้ดีเพราะว่าผมพ่นทีนี่ผมพ่น30มสิบไลนสี่สิบไล่นะตัวยาที่เราพ่นคือปกติเนี่ยเราจะกวนยานานใช่ไหมครับเมื่อเรากวนยานานเนี่ยเวลาทํางานของเราที่มีต่อลูกน้องอ่ะหรือทีมงานที่เราจ้องพ่นอ่ะเราเสียค่าชั่วโมงนะเราเสียค่าชั่วโมงไปปุ๊บเมื่อเนี้ยมันเร็วก็เราใส่ย,ยา แล้วกดนเลยปื้อใส่ยาตามสูตรเลยปื้อผสมตวงเรียบร้อยมันก็เป่าป๊่อย่างเงี้เลยครับมันก็กวนไปเรื่อยแล้วก็ใส่ไปเรื่อยแล้วก็สะพังก็เข้ากันลงถึงก้นหลมุมมันก็จะเข้ากันดีนะครับกน้นก้นถังนะครับที่มันดูดเข้ามาได้เงี้ยนะแต่ถ้ายาตัวไหนของพี่ที่เป็นยาที่เป็นก้นแข็งๆมากๆนึยใช้เวลานิดนึงเนี่ยเขาแบบมีข้อระวังอยู่เขาเคยคุยกับผมอยู่นะครับเนี่ยสัญญาณมาไหมถ้าโหยชีต,ตันจากรข้ามให้โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมถือให้นะครับก็ มันมีข้อมูลนิดนึงนะถ้าของคุณเป็นยาที่มันไม่สามารถทางทางดูดทางส่ง,งคุณมันดูดเข้าไปได้เนี่ยมันก็จะไม่เป่าบางครั้งมันก็แข็งแต่ต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากกับยาที่เราใช้ชุดนี้ราคาพีออเดอร์นะผมใช้คําว่าพีออเดอร์นะครับเพราะผมต้องไปซื้อเข้าเหมือนกันแหละเพะิ่มพอผมไปซื้อเขาเนี่ยราคาปกติมันอยู่ที่แปดร้อยแปดร้อยเวลาเขาส่งะครับราคาพร้อมส่งเขาคือราคามาตรฐาน ราคามาตรฐานทั่วไปคือ850ผมบอกได้เลยนะราคาตลาดเพราะเป็นสินค้านําเข้าผมขายพันหนึ่งพี P ่ออเดอร์ด้วยเดี๋ยวเราจัดหาจัดส่งให้ถ้าเพื่อสมาชิกกําลังมองหาเครื่องโกนยาที่มีประสิทธิภาพนะครับนี่คือเจเป็นหัวเจดเลยนะแล้วพ่นยากําลังไม่ตกตัวนี้ตอบโจทย์ครับตัวนี้ตอบโจทย์ครั้งนี้นี่ผมขายในสินค้าที่ผมบอกเลยผมก็ ต้องไปคุยกับร้านยาแล้วก็ไปร้านที่เคมีพัณฑ์ที่แล้วให้เขาสั่งซื้อมาให้ผมก็เอาตังค์ที่เพื่อสมาชิกพีออเดอร์ไปจ่ายผมคิดค่าเวินการแค่ร้อยกว่าบ,บาทแค่นั้นเองนะครับเพื่อสมาชิกก็จะได้สินค้าแบบนี้แบบที่เราใช้จริงๆเราใช้จริงๆแบบนี้เวิร์กใช้แล้วอย่างเงี้ยห่วยผมบอกให้เลยอย่างเงี้ยห่วยไม่เจ๋งจริงอย่างนี้ผมก็ใช้มาแล้ว วนยาก็ใช้มาแล้วตัวนี้เวิร์ครับเราใช้คําว่าดีมากดีมากราคาอาจจะสูงไอ้พวกเนี้ยส0งร้อกว่าบาทผมซื้อมาใช้เยอะมากมาลองดูนะครับอย่างนี้เวิร์คแต่กําลังตกแต่กําลังพ่นตกอย่างนี้กําลังพ่นไม่ตกครับสนใจก็สั่งซื้อได้ครับกับเรานะครับพ o ีออเดอร์ order. สนใจก็ไลน์มาได้ครับสนใจก็ไลน์มาได้นะครับแบบนี้ผมบอกได้เลยครับอันนี้คือเราใช้จริงๆยี่ห้ออาซาบะเมอินเจแปนเราลงหมูตุ้ยพันไม้ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลน์นี้ถ้าคุณมีปัญหาแบบเราอยู่ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการแบบนี้ครับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการผสมยาอยู่คุณจัดได้เลยคุณจัดได้เลยหาซื้อยากจริงๆตัวนี้ผมหามานานมากนะกว่าจะกว่าจะหาโซลูชันที่ลงตัว ถ้าเราเป็นชาวสวนทุเรียนสวนเกษตรเรารู้อยู่แล้วว่าเวลากวนยาเนี่ยมันยากมันใช้เวลาตัวนี้ทําให้คุณทํางานได้รวดเร็ว1,000บาทที่ผมบวกนิดเดียวเนี่ยจากราคาปกติ850บาทเนี่ยเราซื้อยาพ่นทุเรียนไปหลายรอบแล้วนะครับแต่้ตัวนี้เราใช้เป็นปีๆนะใช้กันนานสินค้ากับความสามารถคุ้มค่าครับอาซาบ้าเมดินเจแปนตัวนี้ครับผม แล้วพบกันครับสวัสดีครับ